ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ เจแปนมาเสะมาแล้วครับ พบกับพวกเรากันนะครับ ก็ตอนนี้เป็นการเริ่มต้นนะฮะ ทริป Have Fun in Winter with Japanmase นะครับ ทริปนี้เราจะไปกันที่ furano นะครับ หิมะตกฉ่ำๆเลยครับเพื่อนๆ นี่ดูโหแว่น goggle นี่คือไม่ต้องใส่แล้ว <laughs> หิมะท่วมไปเลยนะฮะ ไม่น่าเชื่อครับหิมะ ฟู1วันนะครับ เย้
สโนว์บอร์ด first time ทั้งสองคนเหมือนกัน ก็ได้มาลองของจริงในวันแรกที่แบบหิมะตกหนักมากค่ะเพื่อนๆ
อืม อืม
แล้วแบบทุกคนคือแบบ
เออ
feel good มากพอมาถึงแบบเหมือนหิมะต้อนรับทีมเรามาก
นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในคลาสเรียนกลุ่มนะฮะ เริ่มต้นสำหรับผู้ที่เริ่มเล่นนะฮะ ตอนนี้คือกลุ่มเราทั้งหมดเลยนะครับ ครองลานเรียบร้อยลงโซนนี้นะครับ โอ้ คุณผู้ชมครับ วิวตรงนี้สวยมาก โอ้ อลังการสุดๆไปเลยนะครับ นี่ไปเชฟเอมี่พร้อมซิ่งแล้ว let's go
สวัสดีค่ะเจแปนมาเสะมาแล้ว
สวัสดีครับเจแปนมาเซมาแล้ว สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนนะครับผม นี่คือทริปของเราอย่างเป็นทางการทริปสุดท้ายของฤดูหนาวนะครับผมในปี 2024-2025 นั่นเองนะครับ กับ Have Fun in Winter with Japan Mase นั่นเอง
With เจแปนมาเสะ
ทริปนี้เรามากันที่ furano นะครับ แล้วก็พักกันที่ shin Furano Prince Hotel นะครับ
ใช่แล้วแล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งวิวข้างหลังสวยมาก
ใช่ สุดยอดไปเลยนะครับ จุดนัดพบทริปวันแรกของเรานะครับ
ครับผม
ก็ที่สนามบิน New Chitose Airport กันนะครับ
ใช่แล้ว
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือ flexible บางคนก็พักในเมืองบินมาจากโตเกียวบ้างนะครับ
บางคนก็เพิ่งบินมาจากไทยเลยนะคะ ก็คือเลยก็ต้องแบบว่าหลากหลาย
ใช่
flight ก็เลยต้องมารวมตัวกัน
พอเรารวมพลกันเสร็จปั๊บนะครับ แล้วก็พาไปขึ้นรถบัสส่วนตัวของเรากันนะครับ เพื่อที่จะพาทุกคนเนี่ยจากสนามบินมาที่โรงแรม shin Furano Prince Hotel กันนะครับ ก็ใช้เวลากันประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะครับ แต่เราก็มีจุดแวะพักรถตรงกลางนิดนึงนะครับ ตอนที่เราลงทางด่วนมาเพื่อทุกคนได้พักผ่อนนะครับ
ได้เข้าห้องน้ำ
ได้เข้าห้องน้ำเพราะจริงๆเราเองก็นั่งรถนานๆไม่ไหวเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ก็เลยต้องขอแวะพักกันบ้างนะครับ ก็จุดพักรถก็น่ารักมากเลยนะฮะ มีของขายมีอะไรอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนได้แบบเฮ้ยซื้อของบางคนก็ซื้อของฝากอะไรอย่างนี้ได้ด้วย เพราะจริงๆมันก็จะมีของที่แบบเป็นของท้องถิ่นนะฮะของ furano และของละแวกนั้นนะครับ ขายในจุดพักรถด้วย
ใช่
นะครับ เสร็จแล้วนะฮะเราก็พาทุกคนมาที่โรงแรมนี้กันนะครับ ขออภัยไม่ถ่ายตอนเช็คอิน ตอนนี้ทุกคนได้ห้องแล้วครับ เย้ มาถึง shin Furano Prince Hotel แล้ว ไม่น่าเชื่อได้ห้องเร็วนะฮะ2 โมงก็ได้ห้องแล้วนะครับ นี่ให้ดูห้องเรา ห้องแบบ 3 เตียงก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ อันนี้sofa bed นะครับ ขออภัยของมันรกรุงรังนิดนึง เพราะว่าเรายังไม่ได้เอาบอร์ดลงไปข้างล่างนะฮะ นี่หิมะตกพอดีเลย อันนี้จะเป็นวิวฝั่ง ไม่ใช่ฝั่งลานสกี เป็นฝั่งด้านหน้าโรงแรมนะฮะนี่เฮ้ยแต่ชั้น 2 ก็สวยแล้วนะ เฮ้ยมี camping ด้วย ว้าว camping in the snow <laughs> นี่ sofa bed 1ที่นะครับ แล้วก็เตียงธรรมดา 2 ที่ ตรงนี้มีเก้าอี้มีโต๊ะให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราแต่งตัวกันแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวลงไปช่วยสมาชิกเช่าอุปกรณ์กันนะครับ แล้วก็วันนี้เริ่มต้นเรียนเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นสกีสโนว์บอร์ดมาก่อนวันนี้จัดให้คลาสจุกๆนะครับ ครู 4 คนทีม Japanmase ของเรานะครับ ครูจักรครูเอ็มครูแอนครูเบิร์ตนั่นเองนะครับ เอ้ยแต่ว่าจักรชอบระบบการเช่าที่โรงแรมนี้เหมือนกันนะ รู้สึกว่ามันมีความรวดเร็ว
จริงแบบฟอร์มเขาก็คือค่อนข้างที่จะรัดกุมทุกอย่างของเช่าที่เป็นเซตแล้วก็เป็นชิ้นที่มันเป็นแยกๆชิ้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วเขาทำระบบมาค่อนข้างดีมากพอเราเข้าใจแล้วมันก็จะง่ายมากค่ะแล้วก็จากนั้นเราก็ออกไปข้างนอกที่แบบว่าไปเล่นสกีสโนว์บอร์ดเป็นการเรียนแบบครั้งแรกของคนที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนแต่ทริปนี้จริงๆก็มีคนบอกว่าเคยเล่นมาแล้วนะแต่ว่าก็มาเปลี่ยนอย่างเช่นเล่นสกีแล้วมาเปลี่ยนมาเล่นสโนว์บอร์ดในทริปนี้ก็มีหรือบางคนก็คือเคยเล่นมาหน่อยๆแล้วแล้วก็
อืม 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 อือฮึ ใช่ ครับ
เรียนอาจจะไปเรียนที่แบบประเทศไทยมาก่อน
อืม
แต่ที่ไม่ใช่หิมะจริงแล้วมาลองของจริงที่นี่บอกเลยว่าแบบเฮ้ยโอ้โหมันตื่นเต้นมากทุกคนก็คือหลากหลายมากนะคะแล้วก็ได้มาลองของจริงในวันแรกที่แบบหิมะตกหนักมากค่ะเพื่อนๆ
อืม <chuckles> อืม อืม
แล้วแบบทุกคนคือแบบ
เออ
feel good มากพอมาถึงแบบเหมือนหิมะต้อนรับทีมเรามาก
อืม ๆ ๆ นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในคลาสเรียนกลุ่มนะฮะ เริ่มต้นสำหรับผู้ที่เริ่มเล่นนะฮะ ตอนนี้คือกลุ่มเราทั้งหมดเลยนะครับ ครองลานเรียบร้อยลงโซนนี้นะครับ ก็เป็นโซนปลอดภัยนะครับ เราเลือกมาเล่นโซนนี้
<laughs> สนุกมากนะคะในวันแรก
ครับก็สนุกสนานกันไปนะครับ เพราะว่าวันแรกเราก็แบ่งกลุ่มนะฮะ
ใช่
แยกกันระหว่างกลุ่มสกีกับกลุ่มสโนว์บอร์ดนะครับ
แต่ทีมของเอ็มสกีมีแค่3คน
3 คนของจักรต้องมี 14 คนแบ่งกันกับครูแอน 7-7 นะฮะ
<laughs> ใช่
ของเอ็มก็คือสอน 3 คน 2 คนกับครูเบิร์ต
ใช่
<chuckles> เหมือน private เลยนะแต่ก็สนุกครับ
เออ
เพราะว่าวันแรกก็คือหิมะตกลงมานุ่มนะฮะ ล้มไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็แต่ละคนตั้งใจกันมาก เพราะว่าเล่นกัน 2 ชั่วโมงเต็มอิ่มเลย
ใช่แล้ว
นะครับ เล่นกันจนถึงประมาณสัก 5 โมงเกือบครึ่งได้อะวันนั้นน่ะจำได้นะฮะ
เออ ก็คือจริงๆอ่ะเราก็จะสอน2ชั่วโมงนะเต็มที่แต่ว่าก็จะมีบางคนที่แบบไปก่อน
ใช่ใช่ครับ อื
<laughs> อากาศหนาวไม่ไหวหรือว่าจริงๆแล้วเดินทางมามันก็เหนื่อยใช่ไหมคะบางคนบินมาจากไทยเลยอะไรเงี้ย
ม ๆ ๆ ใช่ครับ อืม
ยังไม่ได้หลับไม่นอนอะไรอย่างงี้นะเขาก็บอกว่าแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลง
ครับ
private ต่อไปพักก่อนอะไรเงี้ยก็มีอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้คือเราไม่ได้บังคับนะ
อืม อืม ครับ
คือบางคนอาจจะแบบเคยเล่นแล้วอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องมาด้วยกันก็ได้พักผ่อนก่อนก็ได้
ใช่ หรือจะออกไปเล่นเลยเองก็ได้
ก็ขึ้นลิฟต์ไปเล่นเลยก็ได้เพราะว่าวันแรกก็คือลิฟต์ใช้ได้เลยนะคะ
ครับ ใช่ เพราะในแพ็กเกจของเราเนี่ยครับก็จะมีตั๋วลิฟต์ให้ด้วยนะครับ 4 วันเต็มเริ่มตั้งแต่วันที่เราเช็คอินได้เลย
อืม
นะครับ เพราะอย่างของที่ Shin Furano Prince Hotel วันธรรมดาเนี่ยลิฟต์จะปิด 6 โมงนะฮะ ลิฟต์ตัวหน้าโรงแรมเพราะมีเล่นกลางคืนได้
ครับผม
อันนี้กลางคืนแล้วนะฮะ
ใช่
แต่ว่าถึง 6 โมง
กลางคืนถึง6 โมง <chuckles> คือฟ้ามันมืดเร็วน่ะ
ใช่ๆ
<chuckles>
4 โมงกว่าๆก็มืดแล้ว
อืม
นะฮะ หิมะตกฉ่ำๆเลยครับเพื่อนๆ นี่ดูโหแว่น goggle นี่คือไม่ต้องใส่แล้ว <laughs> หิมะท่วมไปเลยนะฮะไม่น่าเชื่อครับหิมะ ฟู1วันนะครับเย้เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะฮะก่อนที่เราจะหมด วันกันนะครับเหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงให้เราได้สนุกกัน โห ดีเลย ท่วมๆนี่นะครับไม่น่าเชื่อนะครับเชฟเอ็มพานักเรียนมา1คนนะครับสู้ตายมาก ขึ้นลิฟต์มาข้างบนนี้นะฮะ แล้วก็เราได้ตากล้องครูเบิร์ตนะครับมาถ่ายให้ด้วยเย้ <laughs> ตากล้องกิตติมศักดิ์นะฮะ <laughs> จัดไปครับผม4 โมงกว่าๆก็มืดแล้ว
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือวันนั้นคือทุกคนโหสนุกมากเล่นกันแล้วเราเลิกกันประมาณ 5:30 อะไรเงี้ยกลับมาที่ห้องแต่งเนื้อแต่งตัวอาบน้ำนะครับเพราะว่าทริปนี้ทุกวันมื้อเย็นนะฮะเราก็จะมีนัดทานข้าวเย็นกันที่ห้องอาหารของโรงแรมนะครับก็จะเป็นลักษณะของ International Buffet
อืม
ก็มีหลากหลายนะครับ
มีทั้งแบบอาหารญี่ปุ่น อาหารจีนและแนวจีน
จี นก็มี
แล้วก็ตามแบบว่ามีแบบซูชิราเมงแล้วก็มีอะไรอีกนะ
มีโรสบีฟมีขาปูอันนี้ไฮไลท์แล้วก็ใครเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาก็สบายครับ
มีขาปู มีขาปูใช่ แต่ในกลุ่มเราทุกคนเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมากันค่อนข้างเยอะมากเพราะทุกคนดูรีวิวมาแล้วว่ามันมีขาปู
<laughs> ใช่ๆๆเพราะเรารีวิวโรงแรมนี้เมื่อปีที่แล้ว
<laughs> ใช่
นะครับที่เรามา survey โรงแรมด้วยแล้วก็มารีวิวให้เขาด้วยนะครับก็เรียกว่าอิ่มหนำสำราญกันไปช่วงมื้อค่ำนะครับแล้วก็จะมีจัดโต๊ะกรุ๊ปอะไรก็ได้เมาท์ๆมอยๆกันได้นะครับ
อืม ครับผม ก็เป็นกลุ่มแบบโซนส่วนตัวของพวกเราก็ทุกคนได้ทำความรู้จักกันนะคะแล้วก็จะได้แบบอบอุ่นอยู่ด้วยกันตลอดกับเอ็มกับจักรเลย
ครับผม ใช่นะครับแล้วก็ทุกคนก็พักผ่อนตามอัธยาศัย
อืม อืม
ก็คืออันนี้จบวันแรก
วันแรกใช่
นะครับอย่างเป็นทางการกันนะครับ Good Morning เช้าวันที่2ครับแดดดีมากคุณผู้ชมโอ้โห สุดๆไปเลย เดี๋ยววันนี้นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้จะเหมือนกันก็คือเป็นวันที่ทุกคนมาลงเรียน private กันนะครับก็จะมีทั้งสกีและก็สโนว์บอร์ดเลยนะครับ
วันนี้ตอนเช้านะคะ ทุกคนมารวมกันที่อยู่ตรงโซนฝึกเล่นนะคะ เพราะว่าทุกคนเป็นมือใหม่ในการเล่นสโนว์บอร์ด นี่ครูแอนก็คือสอนนักเรียนอยู่ แล้วก็ slope นี้บอกเลยอยู่ข้างหน้าทางออกจากของโรงแรมนะคะ ก็คือง่ายมากสำหรับมือใหม่นะคะเมื่อจะมีโซนที่แบบถ้าไปเถิบไปทางขวามันจะชันนิดนึง ทางซ้ายก็จะไม่ชันเลยนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากไปทางไหน แล้วก็ระยะทางมันสั้นมาก ก็คือไม่น่ากลัวนะสำหรับมือใหม่ก็คือถือว่าโอเคมากเลย อากาศดีมาก ถ้าเกิดมองไปไกลๆนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันแบบเห็นวิวสวยมาก ใครที่แบบขึ้นไปข้างบนได้นะ บอกเลยว่าสวยวิวสวยขาสั่น <laughs> ขาสั่นจริงๆ
งอเข่า
<laughs> อันนี้
ใช่ครับอย่างนั้นแหละ
ทีมของจักรนะคะวันนี้แน่เสื้อส้ม สโนว์บอร์ด first time ทั้งสองคนเหมือนกัน
พวกเรานี่แป๊บหนึ่งครับ
นี่ สไลด์สไลด์ไปวิว
สำหรับวันที่ 2 วันที่ 3 เนี่ยก็จะเป็นวันที่ให้ทุกคนได้ลงเรียน private lesson ได้
อืม
ก็คือลงเรียนส่วนตัวได้ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ
ใช่แล้ว
ซึ่งทุกคนในทริปนี้ต้องบอกเลยว่าแบบ 20 กว่าคนนี่คือตั้งใจมาก แล้วก็ลงเรียนกันแบบโอ้โห
ทุกคน
มันมากนะฮะ
ใช่
เล่นตั้งแต่ 8 โมงเช้า
แต่ที่นี่ดีมากเลยเขาจะมีโซนแบบเป็นที่เป็นอะไรนะบันไดเลื่อนเหรอ
นะฮะ Snow Escalator
เออ Snow Escalator ที่แบบว่าเป็น
ครับ
ลากเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะคะ โดยที่เราอ่ะไม่ต้องเดินขึ้นเนินนึกออกไหมแล้วเราก็แค่ยืนเฉยๆแล้วมันก็ลากขึ้นไปแล้วก็ค่อยถลายลงมา
Beginner ครับ อืม อืม
อันนี้สำหรับมือใหม่ที่แบบว่ายังไม่สามารถขึ้นลิฟต์ได้ เพราะว่า
อืม
ยังต้องเรียนรู้วิธีการแบบว่าหยุดเบรกให้ได้ก่อน
อืม ครับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ได้ก่อน ซึ่งที่เนี่ยเขามี2โซน ซึ่งแบบยาวมาก
อืม
ได้ฝึกกันแบบเต็มๆก่อนที่จะแบบว่าคือแบบเขาเรียกอะไรให้เราพร้อมก่อนที่เราจะได้ขึ้นไปข้างบน
ครับ อืม
อันนี้ดีมากเลย
ใช่ๆๆคือจริงๆอะก็มีหลายๆโรงแรมมันก็จะมี
เออใช่
Snow Escalator แต่จากว่าที่เนี่ยความรู้สึกความชันน่ะมันกำลังพอดีทั้งสกีและสโนว์บอร์ดก็เลยจะได้ทุกคนจะได้ฝึกได้ทั่วถึงเพราะบางที่อะมันจะราบไปหน่อยอะไรเงี้ยสโนว์บอร์ดมันก็สไลด์ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยนะครับ
กำลังดีใช่ ใช่ เออ ใช่แล้วอืม
แต่ว่าที่เนี่ยความชันกำลังดีระยะทางก็กำลังโอเคนะครับ
อืม ถูกต้อง
เรียกได้ว่าก็คืออะใครที่ยังไม่เก่งก็คือเราจะมาซ้อมกันตรงลาน beginner ตรงนี้กันก่อนนะครับ
อืม อือฮึ
ส่วนใครพร้อมแล้วก็คือคุณครูในทริปนี้เรามี 4 คนนะครับก็มีพวกเรา 2 คนนะครับแล้วมีครูแอนแล้วก็มีครูเบิร์ต
อืม
นะครับมาช่วยกันสอนนะครับทั้งสกีและสโนว์บอร์ดนะครับ
ครับ
ส่วนใครที่แบบเฮ้ยครูประเมินแล้วสามารถขึ้นลิฟต์ได้
เออ
ไม่มีรอช้าครับพาขึ้นลิฟต์ไปเล่นด้านบนได้เลยแต่ว่า
อืม ใช่
คอร์ส run ที่แบบง่ายที่สุดของที่นี่แอบโหดนิดนึงนะฮะ
ใช่มันจะมีจุดที่แบบว่าชันนิดนึงสำหรับเอ็มว่าถ้าเป็นเล่นสกีอ่ะ
ครับ อืม
ถ้ายังเบรกไม่ได้ดีเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่รู้จักวิธีการเลี้ยวอาจจะยากหน่อยเพราะว่าตรงนั้นเป็นโซนปราบเซียนเอ็มบอกเลยว่าทุกคนแบบว่าล้มกันกระจายตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ อะฮะ ใช่
ก็คือแบบว่าแนะนำว่าให้ฝึกตรงพื้นราบแล้วก็ตรงเนินที่แบบเป็นฝึกหัดไปก่อนแล้วค่อยนั่งลิฟต์จะดีที่สุดแต่ว่าจริงๆแล้วทุกคนก็ได้ขึ้นนะ <laughs> ไม่มีใครไม่ได้ขึ้นเออ
ครับ อืม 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 เออได้ขึ้นจนครบถ้วน ในทริปนี้ได้ขึ้นกันหมดก็ถือว่า success แล้วนะครับ
จริง ใช่
เพราะจริงๆแล้วจุดลงลิฟต์ที่นี่
อืม
beginner ต้องบอกว่า challenge มากๆขนาดคนเล่นเป็นแล้วยังล้มนะครับผม
มันชันนิดนึงแล้วก็ลิฟต์มันค่อนข้างเร็วอืม
มันชันและยาวเออเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบลงลิฟต์ที่นี่ได้ผมบอกเลยครับลงลิฟต์ที่ไหนก็ได้ในประเทศญี่ปุ่นแล้วครับ <laughs> แต่ก็โอ้ถึงแม้ว่ามัน
อ่ะจริงจริงอันนี้เชื่ออืม
challenge ขนาดนี้แต่ทุกคนก็ยังพยายามนี่คือเป็นอะไรที่แบบเหนือความคาดหมายมาก
ใช่ประทับใจมากคือเอ็มเห็นแล้วแบบบางคนอาจจะแบบว่า
สุดยอด ฮะ
เล่นล้มลุกคลุกคลานอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นหายไปใช่ไหม
ครับ อืม
ก็คิดว่าแบบเฮ้ยจะออกมาอีกไหมหรือว่าจะเลิกเล่นแล้วอะไรเงี้ยแต่ออกมาอีกเห็นทุกคนเลยอ่ะแบบว่ายังสู้อะไรเงี้ยถึงเราแบบว่าเริ่มคลาสตั้งแต่8
อืมเออ ครับ
โมงเช้า
ใช่ครับ
คนที่ไม่ได้ลงเรียนก็มา 8 โมงเช้าเหมือนกัน
อืม
<laughs> คือแบบสุดยอดมากมาซ้อมกันแล้วอะไรเงี้ย
ดี
ก็เลยแบบเฮ้ยทริปนี้ทุกคนดูตั้งใจดูสนุกอยากให้แบบว่า คืออะไรฝึกซ้อมกันต่อไปแน่นอนว่าทริปหน้าทุกคนน่าจะต้องเล่นได้แล้วแน่นอน
อะฮะ คนจะเก่งขึ้นนะฮะแล้วก็วันที่2เนี่ยก็คือแดดดีมาก
ใช่ใช่ เออ
อุณหภูมิมันอุ่นขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเลยครับ
เออใช่
แล้วแบบจากพื้นแต่มันดีอย่างนะก็คือถึงแม้หิมะไม่ตกใช่ไหมครับแต่หิมะก่อนหน้านี้วันก่อนหน้ามันตกมาเยอะ
อืม อืม
นะครับแล้วก็พอมีแดดออกเนี่ยพื้นมันเลยไม่ค่อยแข็งด้วย
เออ
ทำให้แบบมีความเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ
จริงๆว่ามันก็เป็นข้อดีของทริปนี้ คนที่มาร่วมทริปนี้อะไรเงี้ยได้เจอหิมะที่หลากหลาย อย่างเช่นวันแรกที่หิมะตกฟูๆใช่ไหมมันก็จะมี feeling แบบว่าเออมันไม่ค่อยเร็วมันหนืดๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่พอวันที่2มาเล่นเสร็จทุกคนจะตกใจมากว่าแบบเฮ้ยมันเล่นยากขึ้นมากเลยเพราะมันลื่นมากอะไรเงี้ยแต่เอ็มรู้สึกว่ามันดีมากเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่เราได้เล่นหิมะบางทีเราบินมาแล้วไม่รู้หรอกว่าสภาพอากาศมันจะเป็นยังไงบ้างเราจะเจอแบบไหนบ้าง
อืม อืมๆๆ ครับ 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 อืม อืม
เวลาที่เราสามารถเล่นได้ทุกสภาพพื้นของหิมะ
อืม
มันสุดยอดมากแล้วทริปนี้คนที่แบบได้มานี่คือบอกเลยว่าแบบเป็นกำไร
ครับ ได้ทุก condition นะฮะ
<laughs> เออได้ทุก condition จริง
ดวงแข็งมากแล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยวันที่แดดดีต้องบอกว่ามีสมาชิกร่วมทริปของเรานะครับมาจัด
<laughs>
private lesson กันหนักหน่วงมากในวันนี้ ก็เลยเหลือเวลาเล่นอีกนิดหนึ่งนะฮะตอนเย็นนะครับเราก็เลย โอเคได้เวลาที่คุณครูจะพากันซิ่งขึ้นเขากันนะครับแต่ว่าพอแดดหมดต้องบอกเลยว่าตอนนี้ พื้นมันเริ่มแข็งแล้วนะครับใครที่แบบเฮ้ยมาเดือนมีนา ตอนนี้มันยังหนาวอยู่ก็แนะนำว่าให้เล่นช่วงเช้านี่คือดีมากนะครับสำหรับ condition ของหิมะที่นี่นะฮะนี่ครับเราเล่นกันจนพระอาทิตย์ตกเลยนะครับสุดยอด ฟิตมากครับผม หนาวมาก แข็งแล้ว <laughs> พื้นแข็งนะครับ <laughs> พื้นนะฮะแข็งเป๊ก สนุกมากวิวสวยมากเลยโอเคกลับมาเล่นกันต่อช่วงเย็นนะครับพร้อมครูแอนครูเอ็มอันนี้ครูอาร์มี่หรือเปล่าอีกหน่อยอาจจะเป็นนะฮะตอนนี้กำลังเก่งแล้ว วันเดียว S-turn ได้ <laughs> ของจริงนี่ไปแล้วซิ่งกันใหญ่ ทุกคนซิ่งกันหมดนะครับไป let's go ไปครับนี่ครูแอนครูเอ็มไปครับครูจักรไปด้วยครับ ว้าว อย่างเฟี้ยวครับ
แล้ววันนี้ก็เป็นเช้าวันที่3นะคะ นี่คือเอ็มเองนะทุกคน <laughs> ปิดหน้าอย่างนี้เพราะอะไร แดดแรงมาก แดดแรงมากทุกคน วันนี้หิมะไม่ตกมา2วันแล้ว ก็ตอนแรกพื้นมันจะแข็งๆหน่อย แต่ว่าพอด้วยความที่แดดมันแรงมากนะคะ วันนี้อุณหภูมิสูงแบบ 8 องศา ทำให้พื้นมันเริ่มลุ่ยๆ เป็นแบบเชียร์เบต <laughs> แต่ว่าก็ไม่ขนาดนั้น เพราะมันก็ยังหนาวอยู่ แต่ว่าก็โอเคนะ ยังเล่นได้ ยังแบบจิกบอร์ด จิกขอบอะไรอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างดีมาก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสมาชิกเราในกลุ่มเราเนี่ยใครเรียนอะไรกันบ้างนะคะตอนนี้ และตรงนั้นก็เป็นของครูแอนนะคะ กลุ่มครูแอนแต่เช้าเหมือนกันเลยวันนี้ โอ้โห ครูแอน นี่ก็แก๊งสโนว์บอร์ด2คนนะคะ ก็ยังสู้กันอยู่ อันนี้เรียนมาตั้งแต่เมื่อวาน2ชั่วโมง วันนี้เรียนต่ออีกนะคะ สุดยอด เราไปตามดูพี่เมย์ดีกว่านะคะ เพราะว่าพี่เมย์บอกว่าอยากจะแบบ parallel turn ได้แล้วนะคะ แต่ก่อน parallel turn บอกเลยทุกคน เราต้องรู้จักวิธีการเบรกที่แบบเป็นพิซซ่าให้คล่องก่อนนะคะ ซึ่งพี่เมย์ก็คือต้องมาฝึกพิซซ่าให้คล่องอีกนิดนึงก่อน slope เนี้ยแอบแบบนี่คือสีเขียวนะคะ เขียวแบบสำหรับสโนว์บอร์ดถือว่าชิลๆแต่พอสกีก็อาจจะแบบขาสั่นได้
แล้วก็จริงๆขอรวบรัดเลยแล้วก็ได้เพราะว่าวันที่2วันที่3มันเหมือนกันเพราะว่ามันคือวันที่เราลงเรียน
เหมือนกัน
private นะครับ
เออ
ซึ่งมื้อเที่ยงแล้วก็รับประทานอาหารตามอัธยาศัยอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ตอนบ่ายก็คือสามารถเล่นอะไรกันได้หรือลงเรียนกันได้จนถึง6โมงเย็นวันนี้แดดดีอีกแล้วครับผมคุณผู้ชมครับนี่โอ้โห แดดมาต้อนรับฟ้าเราจะใสประมาณนี้ วันนี้เป็นหนึ่งวันนะฮะที่เราจะสอน private lesson กันเต็มวันนะครับก็เรียกว่า สนุกสนานกันไปนะครับผมซีซั่นนี้ดีมากเลยที่ทุกคนแบบว่าอยากจะเรียนกันนะครับทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมีความตั้งใจและอยากจะเล่นให้ได้ต้องแบบนี้นะครับผมเย้ ส่วนครูแอร์นะครับนี่กำลังสอนอยู่ตรงนี้เลยนี่ Snow Escalator เหมือนกันนะครับ
อัปเดตเรื่องส่วนของ
ครับ
ropeway slope บน ropeway
Ropeway ดีกว่า
เผื่อว่าเพื่อนๆคนที่เล่นเป็นแล้วนะคะก็คืออยากขึ้น
ครับ
ropeway ใช่ไหม
ของ Furano นะ
ทีเนี้ย ropeway มันสีเขียวก็จริงนะคะแต่เส้นเขียวที่เนี่ยมันแอบปนกับแดงอันนี้แอบเอ็มพูดตรงๆเลยว่าแบบมันปนกับแดงจริงๆ
อืม ครับ
ถ้าใครที่ไปเล่นเส้นเขียวที่อื่นมาอย่างเช่นคิดว่าไปเล่นเส้นเขียวที่ยุโรปมา
อืม
แล้วจะมาเล่นเส้นเขียวของ Furano เอ็มว่ามันยาก
อืม
จริงๆจะต้องแบบว่าฝึกแบบว่าเลี้ยวทางชันของสีแดงได้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะมาผสมผสานกับทางเส้นสีเขียวของ Furano ได้
ก็จะได้คล่องตัวหน่อย
ใช่
วิวด้านบน ropeway นะครับผมว้าว สุดยอดเป็นไงครับโอ้โห มีร้านอาหารตรงนี้1ร้านด้วยนะครับนี่ โอ้คุณผู้ชมครับวิวตรงนี้สวยมาก โอ้อลังการสุดๆไปเลยนะครับนี่ไปเชฟเอมี่พร้อมซิ่งแล้ว let's go เย้ โอ้โหทุ่งแบบขาวๆเลยนะ
ใช่แล้วแต่ถ้าเป็นวันที่แบบหิมะตกฟูๆอะไรเงี้ย เวลาทางชันตรงสีเขียวอาจจะไม่ได้ยากมาก แต่อย่างวันที่เราไปมันแดดออกใช่ไหมมันก็จะแบบมีความพื้นแข็งสลับกับพื้นนิ่มๆแบบเหมือนเป็นเชอร์เบตนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม อืม ร่วนๆ อืม
มันก็จะแบบลื่นๆอะไรเงี้ย
ครับ
ทีนี้รู้สึกว่าแบบ อาจจะต้องศึกษาเส้นเขียวของแต่ละที่ก่อนที่เราจะขึ้นไปเล่นนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าสนุกมาก พอถ้าเกิดว่าใครที่เล่นแบบทางชันได้เลี้ยวได้อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่กลัวความเร็วแล้วก็ความสูงนะ
อืม
เอ็มว่าน่าจะชอบมาก
อืม และอีกอย่างมันยาวมาก
ใช่ๆเพราะมันยาวมากเนี่ยที่ชอบมาก
ropeway สไลด์จนเมื่อยขา <chuckles> นะฮะ
จริงสไลด์เหมือนได้คุ้มทั้งภูเขาอะรู้สึกอย่างนั้น
ครับ
อืม
แต่ว่าอะก็ลองดูสำหรับคนที่สายแข็งหน่อย
เออ
ก็ไปลุยได้นะฮะเพราะจริงๆอะทางฝั่งโซนลานสกีของฝั่ง
ใช่เออ
Furano ที่อยู่กับโรงแรม shin Furano Prince Hotel เนี่ยมันคือฝั่งหนึ่งที่จริงมันสามารถ
อืม
connect ไปอีกฝั่งหนึ่งได้
เป็น ski center ตรงนู้นตรงกลางได้
ตรงตัวเมือง Furano ได้
ใช่ใช่
ซึ่งนั้นก็จะมีลานที่ใหญ่อีกเหมือนกันทางฝั่งนู้นนะครับ
เออกว้างมาก
ใช่ก็คือใครที่เล่นไปเนี่ยคือบอกเลยว่า
อืม
slope ที่นี่ใหญ่ อลังการมากนะครับ
อืม
โอเค อันนี้คือวันที่ 2 วันที่ 3 ทุกคนก็เรียนกัน โอ้โห ตั้งใจมาก เล่นกันจนถึงวันที่ 3 ลิฟต์ปิดเลยนะครับ
เออ
โอ้โห บอกเลยว่าสุดๆ จริงๆ นะฮะ เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายมากนะครับทริปนี้เราได้ครูเบิร์ตนะครับ นี่ pro skier <laughs> สอนด้วยสุดยอด เย้ จัดไปครับ แดดดีมาก วู้ฮู้ ว้าว วันนี้พระอาทิตย์ตกดินเร็วมากเลยนะครับ นี่ยังไม่4 โมงเลยพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดเริ่มมืดแล้วนะครับ นี่มาดูเชฟเอ็มสอนต่อ ตอนนี้เรากลับมาที่ห้องแล้วนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเล่นถึงเย็นครับ สอนถึงเย็น เพิ่งมาดูวิวหน้าห้องเองนะฮะ วันนี้เห็นวิวอะไรบ้าง เนื่องจากเราอยู่ชั้น 2มันเลยไม่ค่อยสูงมาก เราจะเห็นล็อบบี้ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราเดินล็อบบี้ไปด้านล่างปั๊บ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 นี่เดินทะลุมาแถวนี้มันจะมีออนเซ็นอยู่ รู้สึกออนเซ็นจะอยู่ในนี้นะครับ ก็นี่ใครที่ไปแช่มาก็คงจะฟินน่าดูเลยนะครับ แล้วก็ตรงนั้นจะมีป้ายเขียนว่า furano นะครับมันจะมีร้านขนมปังอยู่ตรงนี้นิงเกิลเทเรสอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดินข้ามถนนไปก็เจอเลย แล้วก็ฝั่งข้างๆครับก็จะมีพวกกิจกรรมหิมะ snowmobile อะไรให้เล่นนะครับ ก็สามารถไปเล่นตรงฝั่งทางนี้ได้เช่นเดียวกันสำหรับคนที่อยากเล่นหิมะ tubing อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีให้เล่นเพียบเลยนะครับ Good morning ครับผมวันนี้วันที่ 1 2 3 4 แล้วนะครับ วันนี้วันพักผ่อนนะครับ ก็คือวันนี้เราจะมีรถบัสพาไปเที่ยวนะครับ ในเมืองอาซาฮิกาวะกันนะครับ ก็มีทั้งสวนสัตว์ช้อปปิ้งแวะดูธรรมชาติอะไรอย่างนี้ทั้งวันเลย ส่วนสมาชิกคนไหนนะครับที่อยากจะเล่นสกีสโนว์บอร์ดต่อจริงๆตัวลิฟต์วันนี้ยังมีอยู่นะครับ ก็คือสามารถเล่นได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ แต่ว่าเราก็เผื่อไว้ เผื่อว่าใครอยากไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าใครอยากจะพักผ่อนพักขา ก็สามารถแวะไปเที่ยวกันได้ 1 วันครับ 8:50 9 โมงประมาณนั้นนะครับ
เออ
เราก็เริ่มไปที่สวนสัตว์อาซาฮิยาม่าซู
อืม
นะครับ ซึ่งก็ขับรถจากรถบัสไปประมาณเกือบๆ2 ชั่วโมง
เออใช่
ขับนิ่ง smooth มาก
ชอบมากรอบนี้ต้องครบละอืม
หลับปากหวอกรนเลย <laughs> รู้จักอะ
คือแบบขับนุ่มขับนุ่มอืม
เออ นุ่ม smooth ดี ตอนนี้เรามาถึงสวนสัตว์อาซาฮิยาม่าซูแล้วนะครับ นี่ที่แรกที่เราแวะมาเที่ยวกันนะครับ วันนี้วันไปเที่ยวนะครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในสวนสัตว์แล้วนะครับ นี่ อันนี้คือตั๋วนะครับ น่ารักมากเลย เย้ เข้ามาดูด้านในกันครับ คุณผู้ชมมาดูลิงครับ ลิงเยอะมากเลยฮะที่นี่คราวที่แล้วไม่มาดูนะครับ เพิ่งรู้ว่าลิงมันเยอะ ดูตัวนี้สิ หนาวป่ะเนี่ย หรือนั่งหลับ <laughs> เนี่ยนะครับ ดูตรงกรงลิงนะฮะ ที่สวนสัตว์เป็นแบบสวนสัตว์ที่วิวสวยมาก เพราะว่าหิมะทั่วไปหมดเลยนะครับผม ไฮไลท์ก็คือพาเลทเพนกวินเขาจะเดินบนน้ำแข็งกุ๊ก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 
อืม ใช่อันนี้เป็นไฮไลท์ของสวนสัตว์นี้เลยนะคะก็คือมาดูน้องเพนกวินที่เขาเดินให้เราถ่ายรูปไป
ครับ อืม ถูกต้อง
อืม
นะครับแต่ว่าเพนกวินทริปนี้บอกตรงๆว่าเอ๊ะทำไมสวนสัตว์เอามาเดินน้อยจัง
น้อง น้องมาน้อยมาก <laughs> ไม่รู้ทำไม
น้องมันสงสัยรอบเช้าน้องยังไม่ค่อยตื่นกันน้องก็จะงัวเงียตื่นสายอากาศมันหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออใช่ แล้วน้องก็เดินช้ามากกว่าจะแบบครบมาถึงเราอะไรอย่างงี้เนาะเออ
เออน้องขาสั้นใจเย็นๆหน่อย
ใช่จริงๆแล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะถ่ายรูปเต็มๆอ่ะก็คือใช้เวลากับน้องเพนกวินได้เลยเพราะว่าเขาเดินช้าใช่ไหมเขาจะแบ่งโซนเป็นแบบเดินมาเส้นบนก่อนแล้วก็โค้งลงมากลับมายูเทิร์นเป็นเส้นล่าง
อืม ครับ อืม อะฮะ ครับ
ถ้าเราอยู่ข้างบนตั้งแต่แรกเราถ่ายรูปไปเสร็จแล้วเราวิ่งลงมาดักรอเขาข้างล่างเงี้ยก็จะได้อีกช็อตหนึ่งนะคะซึ่งมันจะเป็นคนละมุมกัน
อืม ถูก ครับผม
เออก็แบบได้ถ่ายเต็มๆก็โอเคอยู่นะ
ใช่ ใช่โอเคมาก
อืม แล้วก็สวนสัตว์แห่งนี้คือมีสวนสัตว์มีสัตว์เยอะมากนะคะ
อืม อืม อืม
แต่บางตัวก็แอบหาไม่เจอที่เราไปหาคาปิบาร่ามันหายไปไหนไม่รู้นะคะ
<chuckles> มันหนาวมันหนาว
เออเขาอาจจะเอาไปเก็บใช่อืม
เพราะหน้าหนาวนี่คือหิมะเต็มสวนสัตว์เลยนะฮะแล้วนอกนั้นก็จะมีพวก
ใช่
Red Panda
อืม
มีตัวโปรดเอ็มมนูน
น้องมนูนพอลัสแคท
น้องมนูนก็ไม่กระดิกเลยเพราะเหมือนหนาวหลบคนอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยแต่จะมีพวกนกอะไรเงี้ยออกมาต้อนรับนักท่องเที่ยวเยอะมากนะฮะจริงๆมันจะมีพวกหมีอีกนะ
หนาว เออ ใช่ แล้วก็ลิงไงลิงที่เราเห็นเออลิง
ลิงเออลิงโอ้ลิงเยอะมากครับ
อืม
ลิงแบบอ้วนๆตัวใหญ่ๆนะฮะ
แล้วก็หมีขาว
เออ
มีอะไรนะมีแมวน้ำ
แมวน้ำ
ใช่
คือเราก็ให้เวลาเพลิดเพลินประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับที่สวนสัตว์แห่งนี้นะครับหมีมาแล้วคุณผู้ชมอ้าว
อืม
<laughs> อ้าว ไปอยู่ไหน ไปอยู่ไหนหมี โอ้หมีอยู่นี่ หมีมาแล้วตัวใหญ่มากแล้วเราก็
ใช่
ขึ้นรถบัสนะครับของเราไปกันต่อแล้วก็เราไปที่หนึ่งที่เรียกว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะครับเป็น AEON Mall นะครับ
อืม อืม อือหือ
แต่ว่าที่เมืองอาซาฮิกาวะจะมี AEON Mall 2ที่ AEON Mall ที่สถานีอาซาฮิกาวะ Station กับAEON Mall ที่อยู่ทางฝั่ง West ของเมืองนี้นะครับ
อืม
มาถึง AEON ก็หาข้าวเที่ยงกินก่อนเลยนะครับซูชิจัดไปครับ ร้านนี้แอบดูดีก็เลยต้องมาลองหน่อยนี่ hokkaido อาหารทะเลอร่อยต้องจัดไปสิครับมีสตรอเบอรี่ขายด้วยนะครับระวังแวะอีออนนอกจากนี้ครับเชฟถืออะไรในมือฮะ
ชา อันนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นชาเขียวที่อะไรนะสำหรับช่วง
เออ
ใบไม้ผลิ <chuckles>
ครับ เออไม่เป็นไรเราไม่สนเราสนอันนี้
อันนี้ก็คือผงชาเขียวมัทฉะนะคะ
ที่ทุกคนตามหากันนะฮะ ก็คือเนื่องจากอีออนมอลล์นี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับทำให้ไม่มีใครมาแย่งซื้อชาเขียวเลย
อืม
ในระหว่างที่ชาเขียวขาดตลาดอยู่นะครับ
อืม แต่เขาก็มีไม่เยอะนะพูดถึงเขาก็วางอยู่ตรงนั้นไม่กี่ช่อง
แต่เขามีชาหลายอย่างอยู่แต่อย่างน้อยมันมีให้ซื้อไง
ใช่ๆ อืม
โตเกียวโอซาก้าตอนนี้ไม่มีนะฮะ
จริง
หาไม่เจอหมดแล้วนะครับของ
แต่ เอ็มแนะนำเลยใครที่แบบว่าชอบดื่มชาตอนเช้านะมันจะดีมากต่อแบบว่าสุขภาพร่างกายด้วย
อืม เยี่ยมไปเลยนะครับ
อันนี้อร่อย
ช้อปปิ้งก็จะมีสินค้าหลากหลายนะครับก็มีแบรนด์เลย
ก็มีเสื้อผ้าญี่ปุ่นแบรนด์ญี่ปุ่น
GU มี Niko and
อืม
นะฮะแล้วก็แบรนด์ญี่ปุ่นคือเพียบมากตามประจำตามสไตล์ห้าง AEON เลย
แล้วก็ sport shop ด้วย
Sport Shop จะมีร้านเมกาสปอร์ตมูราซากิสปอร์ตนะครับผม
อืม ใช่
แล้วก็ ร้าน Starbucks นะฮะพอดีเมนูใหม่ออกช่วงนี้ก็แวะไป
Starbucks <laughs>
drink หน่อยนะครับผม
ใช่
ก็ถือว่าได้อิ่มหนำสำราญเราให้เวลาประมาณเกือบๆ3ชั่วโมงเพื่อให้ทุกคนได้ช้อปปิ้งแต่เหมือนจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่แต่ว่าก็ขออภัยด้วย
อืม
<laughs> ได้แค่นี้เพราะเราต้องรีบกลับนะครับแล้วระหว่างทางรถกลับนะฮะเราก็แวะ
อืม
stop สุดท้ายนะครับซึ่งเป็นทางผ่านนิดๆนะครับนั่นก็คือ Blue Pond นั่นเองนะครับ
เออ
นี่ครับเรามาดู Blue Pond นี่ ไม่มีอะไรเลยครับโถ หิมะมันยัง เนี่ยไอ้บึงมันยังเป็นน้ำแข็งเป็นหิมะอยู่เลยครับผม แต่มันก็สวยอีกแบบนะเขาไม่เคยมาดูตอนเป็นหิมะนะครับเพราะจำได้เคยมาดูนี่คือ ตอนนี้เป็นแบบฟ้าเลยนะฮะเป็นน้ำสีฟ้าๆ โอ้ยหน้าหนาวมันก็จะเป็นบ่อหิมะ
ใช่ อืม
<laughs> นะฮะแล้วมีตอผุดขึ้นมามากมายนะครับโอเคอยู่มันก็ได้ feel อยู่อะไรเงี้ยแล้วเราไปช่วงเย็นๆหน่อยแสงยังไม่หมดก็ยังถ่ายรูปได้สวยนะครับแล้วก็แสงมันไม่ได้เวอร์เกินไปและอย่างคือนักท่องเที่ยวไม่เยอะ
อืม ครับ
เราที่เราไปนะครับก็ถือว่า
อืม
ได้อีกบรรยากาศหนึ่งแล้วเราก็สุดท้ายฮะเราก็กลับขึ้นรถนะครับแล้วก็พามาส่งที่โรงแรมถึงประมาณ6 โมง 6 โมงนิดๆนะครับแล้วก็พักผ่อนกันแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาทานอาหารเย็นกันครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกันนิดหน่อยนะครับเพิ่มวันเที่ยวกันเข้ามาให้ได้สนุกกันนะครับแต่ว่าสรุปโดยรวมแล้ววันสุดท้ายนะฮะก็บอกก่อนนะฮะว่ามีอะไรบ้างคือไม่ได้มีอะไรวันนั้นก็คือจะมีเช็คเอาท์ใช่ไหมฮะเรามีรถบัสจาก
อืม
furano มาพาทุกคนมาที่สถานีซัปโปโรทำไมไม่ไปที่สนามบินเพราะว่า
อืม
flight ของ hokkaido ตรงไปที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับก็คือถ้าเกิดมันเป็นบินตรงนะครับก็จะมีแค่รอบเช้าเช้าสายๆอะไรเงี้ยซึ่งเรามาจากโรงแรมไม่ทันอยู่แล้วนะครับเราก็เลยเปลี่ยนนะครับแทนที่เราจะพาทุกคนไปที่สนามบินเราพาทุกคนไปที่ซัปโปโรทุกคนจะได้
อืม
enjoy ซัปโปโรกันใครอยากอยู่1คืนต่อก็โอเคใครอยากดูอีกหลายคืนหรือไปเที่ยวที่อื่นต่อก็ได้เต็มที่เลยนะครับ
อืม ใช่แล้วก็ดูแล้วนะคะในลูกทริปของเราในรอบนี้เนี่ยก็คือทุกคนน่ะมากันก่อนล่วงหน้าด้วยนะก่อนที่จะถึงทริปเราเพื่อไปเที่ยวก่อน
อืม อืม ครับ
ไม่พอพอจบมาที่ซัปโปโรใช่ไหมทุกคนก็ยังไปเที่ยวต่อกันอีกนะคะบางคนก็คือบินไปเที่ยวต่อที่โตเกียวก็มีโอซาก้าก็มีตรง
อือฮึ ฮะ
hokkaido ก็มีอะไรเงี้ยเออบอกเลยว่าแบบหลากหลายมากมันทำให้ทริปของเราแบบว่ารู้สึกว่าทุกคนน่ะเหมือนมาจากทุกที่แล้วมารวมกัน
ก็มี เออ
เป็นใจเดียวกันที่จะมาเล่นสกีสโนว์บอร์ดด้วยกันนะคะสุดยอดมากๆ
ครับผม เห็นบอกบางคนที่ไปเดินเจอกันในดองกี้ก็มีเหมือนกันก็บะกันได้เหมือนกันเพราะว่าทุกคนมาอยู่ที่ซัปโปโรกันในคืนนั้นนั่นเองนะครับ
อืม เออ ใช่ ค่ะ
แต่ก็จบลงเรียบร้อยอย่างสมบูรณ์นะครับต้องบอกเลยว่าตั้งแต่จัดมาทริปนี้ต้องบอกว่ากลมกล่อมมาก
อืม อืม
แล้วก็สนุกมากนะครับ
ใช่แล้ว
ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะจะได้มาสนุกกันนะครับไม่ว่าคุณจะเล่นสกีสโนว์บอร์ดเป็นหรือไม่เป็นแล้วอยากเริ่มต้นเล่นนะครับ
อืม ค่ะ
ก็สามารถมาจอยกับทริป Have Fun in Winter with Japanmase ของเรากันได้ซึ่งฤดูกาลหน้าจัดแน่นอนนะครับสำหรับหน้าหนาวที่ญี่ปุ่นหน้า
ใช่ อืม ถูกต้อง
แต่ว่าจะจัดเดือนไหนธันวามกรากุมภามีนาก็
มีนาเดี๋ยวจะร้องเป็นเพลงอีกนะ
ให้ลองคอมเมนต์มาดูได้ว่าเราอยากให้จัดช่วงไหนยังไงนะครับ ส่วนการประกาศวันประกาศสถานที่นะครับสำหรับทริปรอบหน้าเนี่ยนะครับเราจะรีบประกาศให้เร็วที่สุดนะครับ
อืม
คิดว่าไม่น่าเกินกลางปีนี้นะครับ น่าจะสามารถประกาศแล้วก็ยืนยัน
อืม
confirm แล้วก็รับสมัครกันได้เลยนะครับ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับ ผมก็เตรียมตัวติดตามเจแปนมาเสะทุกช่องทางให้ดี แล้วยังไงนะฮะ ก็หวังว่าทุกคนคงมาสนุกกันในฤดูหนาวหน้ากับพวกเรานะครับเจแปนมาเสะกันนั่นเองนะคร
อืม คัรับผม
บ วันนี้ก่อนจากกันทำไงครับเชฟ
ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะสำหรับคลิปใหม่ๆที่จะมานะคะ
ถูกต้องแล้วแล้วเจอใหม่ครั้งหน้านะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ